สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big Six Premier League เจาะแท็กติกโดยอ้ำฟุตบอลจีเนียส เว็บเดียวที่เรามั่นใจตามไลน์แอดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลย
แต่ช็อตที่มันมากลายเป็นช็อตเปลี่ยนจุดเปลี่ยนสำคัญเลยและผมเห็นเลยว่าโอเคนี่คือการเล่นที่แตกต่างจากครึ่งแรกชัดเจนเลยนะก็คืออะไรครับ คือการที่โอเคแหละนักเตะของทางอาร์เซนอลเนี่ยพยายามที่จะเคลื่อนบอลเข้าหาพื้นที่ว่างนะครับแล้วบอลลูกนี้ก็เคลื่อนจากซ้ายที่เริ่มตันคนเริ่มเยอะเนี่ยครับทางทางซ้ายของทางวูฟเนี่ยทางขวาปีกขวาของอาร์เซนอลเนี่ยเคลื่อนที่เข้ากลางมาแล้วออกแบบเข้ากลางแล้วเปลี่ยนแกนเร็วจากซ้ายมาจากขวาไปซ้ายเร็วอะจากขวาเปลี่ยนปุ๊บมาซ้ายมาซินเชนโก้ซินเชนโก้มากาเบรียลเคซุสเพราะว่าในพื้นที่ของกาเบรียลเคซุสเนี่ยมันอาจจะมีช็อตที่แบบได้ วัน วี วัน อะได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพราะมันเป็นพื้นที่โล่งเป็นพื้นที่ที่ไม่แออัดนะครับอันเนี้ยผมชมนักเตะอาร์เซนอลนะคือเอาบอลจากพื้นที่แออัดเปลี่ยนมาพื้นที่ไม่ไม่แออัดอะได้เร็วถึงแม้ว่าจะต้องใช้การจ่าย สามสี่ ครั้งอะนะไม่ได้ไม่ได้แบบโยนข้ามฟากเปลี่ยนแกนมา แต่ว่ามันเร็วพอที่จะสร้างสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วลูกเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดการจ่ายให้เป็นประตูเกิดขึ้นเพราะว่าฟาบิโอเวล่าเนี่ยนะครับวิ่งสอดคือในช่วงครึ่งแรกอ่ะยังไม่ค่อยเห็นช็อตแบบนี้ในการวิ่งสอดเท่าไหร่แต่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าการประกบตัวหรือการ mark ตัวของทางวูฟเนี่ยหลวมขึ้นนิดนึงเหมือนกันอาจจะเพราะว่าแรงเริ่มหมดแล้วเพราะครึ่งแรกไล่เยอะนะหลวมขึ้นนิดนึงแล้วช็อตเนี้ยกาเบรียลเคซุสแม่งจ่ายแบบคือดีที่สุดคือลูกเนี้ย แล้วก็จ่ายได้แบบอย่างที่คาดจริงๆนะครับคือต้องจ่ายแบบนี้เท่านั้นคือจ่ายแบบทิศทางไม่ถูกปล่อยบอลลึกไปนิดนึงติดติดกองหลังแน่นอนนะครับแต่ลูกนี้โหจ่ายทะลุไปแล้ววิ่งสอดสวยจัดเข้าพื้นที่ assist zone ครับโซนนี้นะ assist zone นะครับทางฟาบิโอเวียร่าก็ตัดบอลเข้า assist ให้เพื่อนนะครับในการ tap in นะโซนด้านข้างกรอบเขตโทษเนี่ยเขาเรียกโซน assist ถูกไหมก็คือใครที่เข้ามาตรงนี้ก็จะพยายามคัดเข้าด้านในจ่ายเข้าอัดเข้าด้านในเพื่อให้เพื่อนเนี่ย tap in หรือชาร์จหรือได้ยิงและแต่ลูกนี้ต้องชมเวียร่าด้วยว่าเวียร่าเนี่ยเขายิงแบบเขาเขาเล่นดีอ่ะเขาเล่นแบบเหนือความคาดหมายของกองหลังมากๆคือเขาไม่ได้ปาดเข้ามาแบบถั่วๆเข้าใจปะไม่ได้แบบลุยถั่วเข้ามางงๆอะไรเงี้ยคือเขาคิดมาแล้วอะนะครับยกบอลข้ามซานะครับยกบอลข้ามเซนเตอร์ไอ้ยกบอลข้ามผู้รักษาประตูนะครับแล้วน้ำหนักเนี่ยแรงพอที่จะไปเสาสองด้วยมันมันบอลบอลลูกนี้ผมว่ากองหลังอะลังเลมากเลยนะว่าจะสกัดถึงไม่ถึงจะโถมเข้าหาบอลไหมเพราะมันมีโอกาสเข้าประตูตัวเองสูงมากเลยครับมันเป็นบอลที่สกัดยากคือเห็นลูกนี้เสร็จผ่านหน้าปุ๊บเนี่ยอีกทีนึงเจอโอเดกาดซาก้านะเหมือนอึดอัดอะเหมือนคับแค้นอะแบบแม่งกูรอลูกแบบนี้มานานแล้วแม่งพุ่งมาสองคนอย่างเร็วเป็นจรวดเข้าไปอารมณ์แบบส่งมาลูกนี้ไอ้สองคนนี้วิ่งมายิงแบบเข้าไปเข้าไปสักทีจะได้ยิงตรงกรอบสักทีนี่คือการยิงตรงกรอบครั้งแรกเลยมั้งนะครับนะของทางอาร์เซนอลแล้วก็ได้ประตูเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ เพราะว่ามันมาจากการที่หนึ่งนะครับคุณหาพื้นที่ว่างกันเร็วนะครับเห็นสังเกตเห็นพื้นที่ว่างกันเร็วนะครับสร้างสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งให้กับตัวด้านกว้างอย่างกาเบรียลเคซุสที่สลับออกมาเล่นเนี่ยได้เร็วนะครับสองก็คือต้องชมกาเบรียลเคซุสมากๆกับการจ่ายแทงทะลุช่องลูกนี้นะครับซึ่งทำให้ฟาบิโอเวล่านั้นหลุดเลยกาเบรียลมาร์ติเนลลี่หลุดหุบเข้าไปยืนด้านในแล้วใน half space นะครับแต่ก็ไม่ได้เล่นแบบเล่นบอล killer เลยนะครับเข้าพื้นที่หลังลายเลยหลังกองหลังเลยนะครับกับสามก็คือว่าต้องชมความมุ่งมั่นของผู้เล่นอาร์เซนอลด้วยว่าไม่เหม่อไม่ไม่คือรอมานานแล้วลูกแบบเนี้ยเหมือนอารมณ์แบบผมเห็นโอเดกาดกับซาก้าวิ่งเข้าไปเหมือนอารมณ์แบบมันอึดอัดอะแบบแม่งนี่แน่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันรอมานานแล้วอะเข้าใจปะ